ครับสวัสดีครับหลายวันแล้วนะครับที่ไม่ได้อัปเดตลูกไก่ให้นะครับบางท่านจองไว้นะครับ อาจได้ช้าหน่อยนะครับแต่ได้ของแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าบางชุดบางตัวนะครับให้ไข่ยากให้ลูกยากนะครับเพราะว่าช่วงเมื่อกี้นะครับมันหน้าร้อนนะครับฟักออกมาชุดบางชุดสามตัวบางชุดเก้าตัวบางชุดเจ็ดตัวนะครับ บางชุดคนจองก็ ห้าคู่หกคู่ประมาณนี้นะครับก็ทยอยส่งตามคิวนะครับตามคิวเดี๋ยวพาไปอัปเดตกันครับไปดูกันครับ กรงนี้แม่เยียก้าวหน้าดำเก้ายอดนะครับ กรงนี้ก็เป็น ไก่รุ่นนะครับปล่อยออกไป ให้กินหญ้าข้างนอกนะครับ ส่วนแม่นี้เป็นแม่มหาอำนาจนะครับ มหาอำนาจเสือดำสังเวียนแตกนะครับนะครับ ลูกๆนะครับทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัว ตัวนี้เป็นลูกลูกเยียวิบวับนะครับลูกเยียวิบวับ พ่อเป็นเจ้าบิ๊กบอสนะครับลูกชายบิ๊กกัปนะครับ มาดูแม่นี้นะครับแม่ แม่นี้เป็นเทาประทัดแตกลอนนี่นะครับ เข้าฟักแล้วนะครับ ชุดแรกโดนเขายกคอกไปนะครับ แดงยกคอกไปนะครับ มา มาดูชุดนี้เป็นลูกเยียแดงนะครับลูกเยียแดงซีซ่านะครับ ครับส่วนแม่เป็นเขียวสเนปเปอร์นะครับ นี่ครับแม่เขียวสเนปเปอร์นะครับ กำลังเข้าฟักชุดนี้ผสมเจ้าบิ๊กบอสนะครับลูกชายบิ๊กกัปนะครับ ชุดนี้เป็นลูกแม่ มูสดำนะครับ ผสมบิ๊กบอสเหมือนกันนะครับ แม่นี้เป็น สายไทเกอร์หนุ่มลงมีนะครับเป็น ไทเกอร์มัดแตงนะครับ เข้าผสมบิ๊กบอสเหมือนกันนะครับ ชุดนี้ปล่อยออกไปข้างนอกนะครับ ครับ ชุดนี้ จะมีหนึ่งคู่นะครับที่รอ รอให้ ลูกค้านะครับรอส่งนะครับ นะครับก็จะมี อีกตัวนะครับตัวดำนะครับยังยังโสดนะครับยังโสด ครับชุดนี้ก็จะเป็น ลูกแม่เพชรไพลินนะครับลูกแม่เพชรไพลินพ่อจะเป็นเจ้าเยียแดงนะครับซีซ่านะครับ มา อันนี้ แม่นี้เข้าฟักนะครับแม่เยียก้าวหน้านะครับหมายน้อย วี พี นะครับ เป็นแม่หลักนะครับที่ให้ลูกเก่งนะครับให้ลูกดีนะครับ ครับ แม่นี้ก็เป็นแม่ แสนชัยนะครับแม่แสนชัยได้สามตัวนะครับผสมลูกบิ๊กกัปนะครับ ครับนี่ครับบิ๊กบอสกับ แม่เรือรบนะครับ อันนี้แม่เยียวิบวับนะครับ ไข่ได้สามใบนะครับ ครับแม่เยียก้าวหน้าปลาเกียวนะครับเยียก้าวหน้าปลาเกียว ก็ใกล้จะไข่ ครับแม่นี้ก็ เริ่มหารังไข่แล้วนะครับ ผสม ผสมเจ้าเยียรถถังนะครับ ส่วนแม่นี้เป็นแม่มูสดำนะครับ เข้าฟักนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นแม่ฝากผสมของน้าอามนะครับ ยังไม่ไข่นะครับ ส่วนแม่นี้เป็นแม่เพชรไพลินนะครับ เพชรไพลิน ผสมเจ้าบิ๊กบอสเหมือนกันนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงดีครับชุดนี้ ได้เก้าตัวนะครับ ชุดนี้เป็นแม่ตะวันฉายดำเทพลีลานะครับ นะครับเข้าฝักนะครับ ครับแม่นี้เอาไข่แม่เยียวิบวับนะครับ มาให้ฟักนะครับ ทั้งหมดสิบใบนะครับ ส่วนแม่นี้เป็นแม่แดงหล่อนะครับแดงหล่อมหานครนะครับ ไข่แล้วสิบเอ็ดใบนะครับ ยังยังไม่เข้าฟักนะครับ ผสมบิ๊กบอสนะครับ ครับชุดแรก ยกคอกไปทางใต้นะครับ ครับผมชุดนี้เป็นลูกบิ๊กบอสนะครับบิ๊กบอสส่วนแม่เป็นเยียก้าวหน้าบายน้อย วี พี นะครับ อัปเดตนะครับ ส่วนชุดนี้เป็นลูกบิ๊กบอสนะครับ แม่เป็นเยียก้าวหน้ามัดแต่งนะครับ ของพี่พี่น้องนะครับ ของพี่น้องทางพิจิตรนะครับ ครับยกคอกนะครับ ชุดนี้ มาอัปเดตชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นลูกบิ๊กบอสบวกแม่ตะวันฉายดำเทพลีลานะครับ สมบูรณ์แข็งแรงดีครับ ครับชุดนี้เป็น ลูกบิ๊กบอสนะครับ แม่เป็นเทาประทัดแตกลอนนี่นะครับ สมบูรณ์แข็งแรงดีครับ ครับชุดนี้เป็นลูก เจ้าบิ๊กบอสนะครับ แม่เป็นยาทีตายลอนนี่นะครับ ครับแข็งแรงดีครับ โดนน้ำนะครับ ก็เลยพากันตากแดดนะครับ น้ำผสมอาหารนะครับ ส่วนตัวเล็กเป็นลูกบิ๊กบอสเอ่อแบบแม่เป็นเยียก้าวหน้าปลาเกียวนะครับ เพิ่งฟักออกมานะครับ ครับเอามาไว้กับชุดพี่นะครับ ครับผมเจ้าเยียรถถังนะครับ พ่อพันธุ์ดาวรุ่งอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นสายพระจันทร์ฉายนะครับบิ๊กกัปมหานครนะครับ หล่อมากครับตัวนี้ ครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ที่นี่อ jittipat farm ครับ ขอบคุณครับ